ที่เป็นมือใหม่นะยังไม่เข้าใจนะฮะวิธีการเล่นหรือว่าอัตราการจ่ายนะครับผมก็มาดูที่ตรงตัว i ตัวนี้นะครับผมนะครับผมตัวไหนเป็นตัว Y ตัวไหนเป็น scatter ตัวไหนเป็นโบนัสนะครับผม นะฮะตัวไหนได้เท่าไหร่นะฮะก็ประมาณนี้นะครับผม นะครับผม ตัวนี้ก็สามารถเพิ่ม bet ปรับ bet ได้นะครับต่ำสุด4บาทนะครับผม เดี๋ยวผมจะไปเล่นที่ bet ละ8บาทแล้วกันนะครับผมตัวนี้ก็กด spin ได้เลยนะครับผม ก็เล่นง่ายๆนะครับได้ทั้งบนมือถือแล้วก็คอมพิวเตอร์นะครับผม ก็ใครอยากเล่นก็ลองดูนะครับผมที่ลิงก์ใต้คลิปนะ นะครับผม ได้30บาทนะครับผม ทาซานโดดมานะ ได้24บาทนะครับผม โดดมาอีกแล้วนะ ดูนะฮะ พอโดดมาปุ๊บดอกนี้ big win เลยนะ ได้อยู่นะพอได้นะ87 บาทนะครับดอกนี้ ไปต่อนะ โดดมาอีกแล้วนะ แต่ไม่ใช่ big win นะ ได้16 บาทนะครับ โดดไม่บ่อยก็ดีนะครับ อ้าว scatter scatter มา scatter โอเค scatter มาแล้วนะฮะ โอเคนะครับผม free game นะ scatter นะมาไวนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันนะ ว่า free spin จะได้อะไรนะฮะดีๆไหมนะฮะไปดูกัน ได้วายนะ โอเค ได้อยู่นะ big win นะ big win ซุปเปอร์นะซุปเปอร์แล้วนะ โอ้โห500 กว่านะ scatter มาอีกดิ scatter มาอีกได้ฟรีอีกนะ เนี่ยนะ future ชนะนะตัวนี้นะ693 บาทแล้วนะ โอเคนะได้709 บาทนะครับก็ได้ดีอยู่นะ ถือว่าได้ดีอยู่นะครับผมนะครับ ก็เงินก็ดีด มาเป็น 1,300 นะฮะ49 บาทนะครับผม ก็โอเคนะครับผมสำหรับใครอยากเล่นนะครับผม